รถที่ผ่านการชนระดับ ห้า ดาว แต่ถ้าเจอแบบนี้ก็ไม่รอด นี่คือภาพการทดสอบชนท้ายรถบรรทุกจากสื่อจีนดีคาแบบมุดใต้ท้องรถที่ความเร็ว สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใครเห็นก็ว่าไม่รอด แต่จริงๆแล้วอาจไม่เป็นแบบนั้น เริ่มจากสายลุยอย่าง Mercedes-Benz G-Class ภาพคนนั่งหน้าดูเหมือนชนหนัก แต่ผลกลับไม่เป็นอะไรมาก เพราะโครงสร้างเสา A ด้านหน้ารถช่วยซับแรงกระแทกไว้จนพังยับ แถมแอร์แบ็กก็ช่วยซับแรงไปอีกขั้นต่อมากับ Xiaomi เอส ยู เจ็ด รถจีนอีกคันที่กำลังมาแรง พบว่าตอนชนโครงสร้างด้านหน้าซับแรงไปได้เยอะ บวกกับความแข็งแรงของโครงสร้างข้างใน ทำให้เสา A ไม่เสียหายมากนัก แต่ที่น่าเป็นห่วงคือคนนั่งฝั่งที่ชนอาจจะมีอาการบาดเจ็บที่คอจากคานหลังคาที่ถูกชนและยุบลงมาได้ ส่วน Tesla Model สาม ถือว่าทำได้ดีที่สุด เพราะเสา A เกิดความเสียหายเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แถมหุ่นทดสอบก็ยังไม่เป็นอะไรมาก สาเหตุมาจากโครงสร้างด้านหน้าที่ซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม ชูให้สองนิ้วเลยครับรถที่น่าเป็นห่วงก็มี Range Rover หรือรถจีนอย่าง Zeekr ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ที่ฝั่งคนนั่งบาดเจ็บค่อนข้างมากโดยเฉพาะที่ลำตัวส่วนบนเออนี่ขนาดได้คะแนน ห้า ดาวจากการทดสอบการชน Euro เอ็น แคป เลยนะเนี่ย แต่อุบัติเหตุชนท้ายรถบรรทุกจะเสียหายน้อยกว่านี้มาก ถ้ามีเหล็กคานกันชนหลังท้ายรถบรรทุกหรือที่เรียกว่า UnderrideGuard ที่แข็งแรงมากเพียงพออย่างในภาพนี้ ถ้ามีกฎหมายให้รถบรรทุกทุกคันติดตั้งเหล็กแบบนี้จะลดการสูญเสียได้เยอะเลย แม้จะมีกฎหมายกำหนดในบ้านเราแล้ว แต่รถบรรทุกหลายคันก็ยังไม่มีคานกันชนหลังหรือตัวคานที่ติดตั้งก็ยังไม่มีมาตรฐานความแข็งแรงที่ชัดเจนเราจึงขอแนะนำว่าเมื่อขับตามรถบรรทุกให้ขับขี่อย่างระมัดระวังมากขึ้นจะดีกว่านะครับ ใครชอบคลิปแบบนี้ฝากกดติดตามให้พวกเราด้วยนะ